สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาเริ่มเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1 กันเลยนะครับ ในแบบฝึกหัดที่1เนี่ยนักเรียนจำเป็นต้องใช้หนังสือภาษาพาทีด้วยนะครับ ในบทที่ 1 เลยนะครับ เรื่องครอบครัวพอเพียง เดี๋ยวเราลองมาอ่านโจทย์ข้อ 1 กันเลยดีกว่านะครับ ให้นักเรียนบอกชื่อพืชสมุนไพรจากเรื่องที่อ่าน ย้ำจากเรื่องที่อ่าน หมายความว่าชื่อพืชสมุนไพรเนี่ยนักเรียนไม่สามารถนำตัวอย่างพืชสมุนไพรจากแหล่งอื่นๆมาได้ นักเรียนจำเป็นต้องเอาแหล่งจากเรื่องที่อ่านเท่านั้น ได้แก่เรื่องครอบครัวพอเพียงนะครับเนาะ ต่อไปและนำเสนอรายการอาหารที่นักเรียนต้องการรับประทาน วงกลมคำว่านักเรียนต้องการรับประทาน แสดงว่าพืชสมุนไพรเนี่ยเอาไปทำรายการอาหารที่นักเรียนต้องการรับประทาน แปลว่านักเรียนสามารถคิดเองได้ นะ นักเรียนสามารถคิดเองได้นะครับ ในส่วนแรกชื่อพืชห้ามคิดเอง ในส่วนนี้คิดเองได้นะครับ โดยมีพืชสมุนไพรเป็นส่วนประกอบก็คือนักเรียนคิดเองนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพืชสมุนไพรในเรื่องนะครับ มีพืชอะไรบ้าง นักเรียนจำเป็นต้องเปิดหนังสือภาษาพาทีซึ่งจะมีเฉลยในหน้าที่ 4 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าที่ 3 กันก่อนนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมฆและฝนนะครับ และคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปที่บ้านป้านิดนะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์การทำอาหารกลางวันกันเห็นไหมครับ มีเหตุการณ์การทำอาหารกลางวันกัน ป้านิดให้ลุงสนคนสวนไปเก็บนี่เลยจุดที่นักเรียนสามารถนำเอามาตอบได้ 1 มะละกอ 2 พริกขี้หนู 3 มะนาวนะครับ 4 ถั่วฝักยาว 5 มะเขือเทศนะครับ 6 กล้วยน้ำว้าเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะนำมะละกอพริกขี้หนูมะนาวถั่วฝักยาวมะเขือเทศเนี่ยไปทำส้มตำกัน เอากล้วยน้ำว้าเนี่ยมาทำกล้วยบวชชีกันนะครับ และตอนบ่ายๆนะครับ ก็เมฆและฝนก็ยังไปเก็บดอกอัญชันเห็นไหมครับมี7ละครับ ทีนี้ดอกอัญชันเอามาทำอะไรคะ เอามาทำไข่เจียวดอกอัญชัน ดังนั้นเนี่ยแค่หน้านี้หน้าเดียวหน้าที่ 4 ก็น่าจะตอบคำถามในหน้าที่ 1 ได้แล้วนะครับ ในหน้าที่ 1 ของเราเนี่ยนะครับ มีบรรทัดให้ทั้งสิ้น 1 2 3 4 5 มีบรรทัดทั้งสิ้น 5 บรรทัดเอง เราก็น่าจะตอบคำถามได้แล้วล่ะนะครับ ข้อที่ 1 เลยมะละกอนะครับ นักเรียนสามารถนำมะละกอไปทำอาหารอะไรได้บ้าง โอ้เขาไม่ได้ถามว่าทำอาหารสิ ต้องการรับประทานอาหารอะไรได้บ้างจากมะละกอนะครับ นักเรียนก็เห็นมะละกอก็คิดถึงส้มตำ นักเรียนก็ใส่ไปได้นะครับ ต่อมาพริกขี้หนู นักเรียนอยากทานอะไรจากพริกขี้หนูนะครับ นักเรียนก็ใส่รายการอาหารมา เช่น กุ้งผัดพริกขี้หนูอ่ะ ครูให้นะครับ กุ้งผัด พริกขี้หนู ต่อไปมะนาวครับ มะนาว นักเรียนเห็นมะนาวนักเรียนอยากทานอะไรนะครับ เช่น ปลานึ่งมะนาวนะครับ ปลานึ่งมะนาวนักเรียนเคยทานไหมอร่อยนะครับ ต่อไปนะครับ กล้วยน้ำว้า ในหนังสือเล่มนี้เขาก็เฉลยไว้แล้วนะครับเนาะเห็นกล้วยน้ำว้านักเรียนก็อาจจะคิดถึงกล้วยบวชชี ครับ ทันไหม ต่อไปครับ ก็มีดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชัน เมื่อกี้เขาก็เฉลยไปแล้วแหละนะครับก็จะมีไข่เจียวนะครับ ดอกอัญชันนะครับ ไข่เจียวดอกอัญชัน เดี๋ยวเราไปกันที่ข้อ2ต่อเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ สิ่งที่ครอบครัวของเมฆและฝนเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปปากช่องมีอะไรบ้างและทำไมต้องเตรียมเช่นนั้น นักเรียนจะเห็นได้ว่าในข้อ2เนี่ยเป็นคำถามก้อนเดียวกันก็จริงแต่ว่าเขาต้องการ2คำตอบคำตอบแรกก็คือสิ่งที่เมฆและฝนเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปปากช่อง มีอะไรบ้างนี่คือคำถามที่1ต่อมาและทำไมต้องเตรียมเช่นนั้นนี่คือคำถามที่2แสดงว่านักเรียนต้องตอบ2ส่วนนะครับเตรียมพร้อมทำไมและทำไมต้องเตรียมเช่นนั้นนะครับ คำตอบข้อที่2เนี่ยจะปรากฏในภาษาพาทีหน้าที่3ในเหตุการณ์แรกเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนจะต้องเขียนลงไปในคำตอบข้อที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างปิ้นปิ้นเสียงแตรรถยนต์ดังที่หน้าบ้านเมฆและฝนสองพี่น้องวิ่งเข้าไปช่วยกันเปิดประตูให้พ่อพ่อบอกว่ากลับบ้านช้าเพราะไปเติมน้ำมันและสูบลมยางเตรียมไว้สำหรับการเดินทางนี่ไงคนแรกก็คือคุณพ่อคุณพ่อเตรียมอะไรครับเตรียม เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันสูบลมยางเตรียมไว้สำหรับการเดินทางไปพักผ่อนในวันพรุ่งนี้นี่คือคุณพ่อ ต่อมานะครับ เมฆและฝนเตรียมอะไร เมฆและฝนเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าและของใช้นะครับ ก็คือเตรียมของสิ่งจำเป็นนั่นเอง ส่วนคุณแม่เตรียมอะไรครับ เตรียมหมักหมูหมักไก่เอาไว้ใช้สำหรับทำอาหาร โอเคครับ ตอนนี้นักเรียนก็สามารถตอบคำถามข้อที่ 2 ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคำถามแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ เดินทางไปปากช่องมีอะไรบ้างนะครับ และทำไมต้องเตรียมเช่นนั้นนะครับ คำถามแรกก่อนเลยนะครับ เตรียมอะไรบ้างคุณพ่อนะครับ เตรียมการโดยเติมน้ำมัน และสูบลมยางรถนะครับ ต่อมาคำถามที่ 2 ทำไมจึงเตรียมเช่นนั้นนะครับ เพื่อเตรียมเช่นนั้นเพื่ออะไร เพื่อสำหรับ เดินทาง ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นคำถามที่2นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นคำถามที่2ทันไหมครับ ต่อไปครับเป็นคุณแม่นะครับ คุณแม่ เตรียม หมักหมู หมักไก่นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ทำอาหารนะครับ ที่บ้านนะครับ ป้านิดนะครับ เพื่อทำอาหารที่บ้านป้านิด ก็คือหมักหมูหมักไก่ไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนั่นเองนะครับ ต่อไปสุดท้ายครับ ก็คือเมฆ และฝน เตรียมอะไรครับ เตรียมกระเป๋า นะครับ เสื้อผ้า และ ของใช้จำเป็น ครับ เพราะอะไรครับ เพราะการเดินทางไปอาศัยที่อื่นเป็นสิ่งจำเป็นใช่ไหมครับ อันนี้เป็นของจำเป็นอยู่แล้วครับ เพราะ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ในการ เดินทางไปพักอาศัยที่อื่น นะครับ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทางไปพักอาศัยที่อื่นนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ ความจริงแล้วบรรทัดน่าจะให้มาสัก4บรรทัดนะครับ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยนะครับ เขาถามมา2คำถามนะครับ ก็คือ มีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับ มีอะไรบ้าง และทำไมต้องเตรียมเช่นนั้นนะครับเนาะ โจทย์มา2อย่างนักเรียนก็ต้องตอบให้ตรง2ประเด็นนะครับเนาะ เสร็จกันไหมเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้า2กันเลยครับ